สวัสดีครับร้านลักละหานทรายอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นนะครับเกี่ยวกับสินค้ามือสองนะครับวันนี้ก็มีสินค้ามาให้พี่น้องได้มารับชมนะครับมีการจัดส่งนะครับจัดส่งสินค้าตัวนี้นะครับก็เป็นทางด้าน rack นะครับ rack นะ rack ไฟพานะครับตัวนี้เป็น8นะครับใส่8โคมนะครับ8โคมตัวนี้นะครับจะส่งไปที่ เพชรบุรีเพชรบูรณ์นี่แหละครับนะประมาณนี้นะครับ นะตัวนี้ของเตรียมจัดส่งนะครับเรามีสินค้านะครับอัปเดตมาให้พี่น้องได้รับชมนะครับทางนี้เป็นด้าน ลำโพง นะครับลำโพงวอยนะครับวอยฮอนนะครับตัวนี้เป็นนาโนวานะครับดอก วอยแท้นะครับตัวนี้วอยแท้ตัวนี้นะครับขายอยู่ที่
ตัวนี้ลอง
85 บาทนะครับวอยแท้นะครับตัวนี้วอยฮอนนะครับขนาด NU 150นะครับตัวนี้เป็นวอยแท้เนาะแจ้งพี่น้องไว้ก่อนนะครับตัวนี้ก็เป็นทางด้าน P888 นะครับตัว P88 ตัวนี้นะครับนะเป็นวอยแท้นะครับตอง8แท้นะครับตัวนี้ขายอยู่ที่120 บาทนะครับ120 บาทนะครับ มีบริการจัดส่งนะครับนะเผื่อพี่น้องท่านใดสนใจนะครับหรือจะเป็นทางด้านกาวนะครับกาวนะครับปิดตู้ลำโพงนะครับกาวปิดตู้ลำโพงนะครับปิดท่อนะครับกาวดำตัวนี้นะครับขายละหลอดละ100 บาทนะครับขายหลอดละ100 บาทนะครับหรือจะเป็นทางด้านวอยนะครับวอยลำโพง750นะครับ750ตัวนี้วอยแท้ PA แท้นะครับ นะครับบอย PA แท้750ตัวนี้ขายอยู่ที่750 บาทนะครับถ้าเอาเยอะก็เดี๋ยวเราลดให้กันได้นะครับนะหรือจะเป็นทางด้านวอยนะครับ เหมือนกันนะครับวอย750นะครับเป็นลวดนะครับลวดแบนนะครับลวดแบนนะครับตัวนี้นะครับขายอยู่ที่นะครับ490 บาทนะครับ490 บาทนะครับตัวนี้ นะครับเผื่อพี่น้องท่านใดสนใจ อยากได้นะครับนะ ตัวนี้นะครับเป็น750นะครับนี่ นะครับเป็นลวดแบนนะครับนี่490 บาทนะครับ นะสามบกลวดแบนนะครับตัวนี้ นะครับนะหรือจะเป็นทางด้านนะครับอะไรนะครับวอยลำโพงนะครับวอยลำโพงเราก็มี นะครับนี่นะครับวอยลำโพงอันนี้ของ18นะครับตัวนี้เป็นของ800นะครับเป็นของ P Audio นะครับ P Audio 800นะครับตัวนี้ นะตัวนี้ก็มีราคานะครับหรือจะเป็นทางด้านนะครับในหมวกลำโพงนะครับสไปเดอร์นะครับสั่งได้นะครับเราจะส่งให้นะครับประมาณนี้นะครับหรือจะเป็นทางด้านสเต็ปหม้อดึงไฟนะครับตัวนี้เป็นสยามนีออนนะครับใช้งานได้ปกติสยามนีออนตัวนี้นะครับสยามนีออน
ตอนนี้เวลา
ตัวนี้
13 นาฬิกา
30 แอมป์ขายอยู่ที่ 2,900 บาทนะครับ 2,900 บาทนะครับตัวนี้30 แอมป์ตัวนี้สยามนีออนแท้นะครับ30 แอมป์นะครับเผื่อพี่น้องท่านใดสนใจอยากได้นะครับ ตัวนี้นะครับ 2,900 บาทนะครับ 2,900 บาท นะครับนะเข้ามาชมบรรยากาศทางใน อีกนะครับนี่เป็นไฟพาอันนี้ทดลองแล้วเดี๋ยวเราลองอีกทีหนึ่งนะครับนะ
ไม่ได้ต่อใช่ป่ะ
ไฟพา
เชียว
นะครับ มาชมเป็นมิกเซอร์นะครับมิกเซอร์ตัวนี้เป็น Sound Base MG P 6X นะครับ GP 6X ตัวนี้ขายอยู่ที่นะครับ 2,900 บาทนะครับ 2,900 บาท ใช้งานได้ปกตินะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับนะตัวนี้นะครับเป็น Sound Base นะครับมีบลูทูธนะครับใช้งานได้ทุกช่องทุก channel นะครับนะตัวนี้นะครับขายอยู่ที่ 2,900 บาทนะครับ 2,900 บาท หรือจะเป็นทางด้านซินคิว่านะครับ HV 7,900นะครับอันนี้ 7,900เอาเราขายอยู่ที่ 7,900 บาทเลยนะครับ 7,900 บาทตัวนี้รุ่น นะครับ SV 7,900นะครับตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับนะขาย 7,900 บาทนะครับเผื่อพี่น้องท่านใดสนใจนะครับหรือจะเป็นทางด้านไฟพานะครับไฟพาตัวนี้นะครับ เราก็มาขายเหมือนกันนะครับ ขายโคมละ750 บาทนะเดี๋ยวเรามาทดลองนะครับทดลองแสงดูนะครับนี่เป็นแสงสีเขียวนะครับใช้งานได้ทุกช่องทุก channel นะครับนะเดี๋ยวเรามาทดลอง ครับ เดี๋ยวเซตให้แป๊บนึง นี่นะครับใช้งานได้ปกติ นะครับนะ นี่ ใช้งานได้ทุกช่องทุก channel ใช้งานได้ปกตินะครับ นะครับ ควบคุมด้วยบอร์ดได้นะครับหรือจะเป็นนะครับโคมละ750 บาท หรือจะเป็นบอร์ดไฟนะครับบอร์ดไฟขายอยู่ที่ 1,390 บาท 1,390 บาทนะครับทีนี้ก็ควบคุมใช้งานได้ปกติ ครับ นะเอา นะครับฝากไว้ด้วยเพียงเท่านี้นะครับวันนี้เป็นคลิปสั้นๆเล็กๆนะครับร้านอยู่ที่อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นนะครับเกี่ยวกับสินค้ามือสองด้วยนะครับฝากไว้ด้วยเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับร้านลักละหานทรายอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นเกี่ยวกับสินค้ามือสอง วันนี้มานำเสนอเป็นทางด้านไฟพานะครับ RGB 54 นะครับทับ3วัตต์นะครับมาเดี๋ยวมาลองกันเลยนะครับตัวนี้ขายอยู่ที่ 4,390 บาทนะครับ 4,390 บาทนะครับก็มีนะครับมี บอร์ดควบคุมนะครับ1ตัวนะครับนะแจ้งไปก่อนว่านี่ลูกกลิ้งนะครับลูกกลิ้งลูกยางไม่มีลูกยางตกหายนะครับแล้วก็เป็นทางด้านไฟพา 54/3 วัตต์อยู่4โคมนะครับตัวนี้ขายอยู่ที่ 4,390 บาทนะครับมาเดี๋ยวเรามา ลองดูการใช้งานเลยนะครับเปิดแสงนะครับช่องที่1นะครับแสงสีแดงนะครับเป็น นะครับช่องที่2นะครับ สีเขียวช่องที่3นะครับสีน้ำเงินช่องที่4นะครับสีน้ำเงินช่องที่4ช่องที่5นะครับเป็นสีขาวนะครับสีขาวนะครับช่องที่เปิดแสงลดแสงช่องที่1นะครับช่องที่1นะครับแล้วก็สีแดงนะครับสีแดงช่องที่2นะครับสีเขียว3น้ำเงิน4 5เป็นสีขาวนะครับนี่ประมาณนี้นะครับใช้งานได้ปกตินะครับเผื่อพี่น้องท่านใดสนใจอยากได้ไฟพานะครับ4โคมนะครับ RGB 54/3 วัตต์นะครับนะมีบริการจัดส่งนะครับจัดส่งแล้วก็มีบริการมารับเองนะครับ ถ้าจะส่งก็มีค่าจัดส่งนะครับฝากไว้ด้วยนะครับนะ ร้านเล็กๆอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับช่องที่1แดง2เขียวนะครับ3น้ำเงินนะครับ4ขาวนะครับนะใช้งานได้ทุกตัวทุกช่องนะครับ โอเคฝากไว้ด้วยเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับผม